ดูดวงชาวราศีกรกฎ นางติดเงินคุณไว้ ถึงเวลาทวงเงินจากสวรรค์ อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยงนะครับจากสวรรค์บอกกล่าวเล่าสิบ การที่ท่านถือดาบชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพดุบาย ตกตำแหน่งปีศาจหมู่มารนางมารร้าย ท่านจะได้หลบหลีกซ่อนเร้นและได้เจอ partner ที่ดีนะครับผม นางติดเงินคุณเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติบ่งบอกถึงเรื่องราวเรื่องเล่านะครับนิยายละครนะครับติดตามตัวท่านมาทุกภพทุกชาติ เพราะฉะนั้นหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงนะครับตกตำแหน่งสิบเหรียญท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาอัศวินขี่ม้าถือเหรียญทอง มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินการปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีตกตำแหน่ง The Lover มีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นมีการยืนหยัดต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้ดวงชะตาจะเปิดดวงชะตาของท่านจะมีโอกาสดวงเปิดเป็นเศรษฐีดวงชะตาเก่าจากอดีตชาติเป็นนักรบตกตำแหน่งเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นตกตำแหน่งสองเหรียญเพราะนั้นอย่าคิดมากให้ท่านรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์แล้วอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ราชสีห์มโนโซกตากในอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดการปฏิบัติดอยการลี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบไปปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนับปีศาจหมู่มารเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาท่านจะได้โอกาสทองที่จะต้องทำอะไรบางอย่างที่ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาค่อยๆขุดสมบัติเก่าจากอดีตชาติขึ้นมานับจงเอาขึ้นมาสร้างคุณงามความดีและได้รับถ้วยทองโอกาสทองนับคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการที่ท่านส่งมอบโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตานั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง
การออกแบบจอ
นะทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาตกตำแหน่งดาบสองไขว้ นะผมท่านจะได้เลือกได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจทำให้ท่านรู้สึกคึกเขิมในอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดเพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดได้เจอในสิ่งที่ใช่ การถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ดวงแบบนี้นะผมไม่ต้องกลัวอะไรตกตำแหน่งม้าพยอง นะผมจัดหนักจัดเต็มอย่าไปรอช้า นะครับรีบแก้ไขรีบปรับปรุงในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิด นะครับผมตกตำแหน่งครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดนะครับผมดวงชะตาแบบนี้ให้ท่านอยู่เฉยๆอยู่กับครอบครัวท่านเอาไว้และดวงชะตาจะเป็นไปได้ด้วยดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคสวัสดีครับ